กฎของปีหนึ่งข้อที่2ต้องตอบคำถามพี่ว้ากให้ได้ทุกข้อใครให้พวกคุณเงยหน้าขึ้นมาหมอบลงไปให้หมด อย่าเข้าใจผิดครับนี่ไม่ใช่การฝึกทหารแต่อย่างใดแต่มันคือคำสั่งจากความหวังดีของเฮดวากปี3ที่ชื่ออาทิตย์ ที่อยากจะให้ร่างกายน้องๆได้รับวิตามินดีจากแดดตอนเที่ยง ถูกต้องครับ แดดตอนเที่ยงตรงกลางสนามฟุตบอลส่องจนหน้าแทบไหม้เหงื่อนี่ชื้นท่วมเต็มหลังแต่เขาก็ยังคงรักษาท่าทางนิ่งประหนึ่งว่าผิวหนังสังเคราะห์แสงจนชิน ไม่ออกอาการสะทกสะท้านเพื่อข่มขวัญน้องๆที่ก้มลงไปนอนคว่ำอยู่กับพื้นหญ้าเลอะดินเพราะถูกลงโทษด้วยสาเหตุเพียงประการเดียวพวกผมนัดพวกคุณกี่โมงครับ เสียงอ้อมแอมของน้องๆพึมพำตอบกลับหึ่งๆเหมือนผึ้งจนเฮดวากต้องเปลี่ยนเป็นเร่งเสียงตะโกนจนดังลั่นทั่วสนาม พูดให้มันชัดๆพวกผมนัดคุณมากี่โมง เที่ยงครับ ก็แค่เนี้ย ถามดีๆไม่ชอบต้องให้ตวาดจนเจ็บคอสนามก็กว้างไม่ใช่แคบๆเหมือนอยู่ในห้องประชุมเชียร์เสียงจะได้ก้องน้องไม่รู้หรือไงครับว่าพี่วากทุกคนน่ะต้องกลับไปซดน้ำผึ้งผสมมะนาวจนมะนาวแทบขายหมดตลาดอยู่แล้วแต่ทั้งหมดก็ต้องอดทนไว้เพราะอยากแสดงสปิริตไม่ต้องใช้ไมค์หรือโทรโข่งให้น้องเห็นยิ่งกับพวกที่เป็นเฮดวากแล้วเลยต้องรับบทพูดมากเป็นพิเศษอาทิตย์จึงกระแอมไอเพื่อคลายเส้นเสียงเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยประโยคคำถามใส่อีกครั้ง แล้วคุณรู้ไหมว่าตอนนี้มันกี่โมงมีคำงึมงำจากน้องๆตอบกลับมาไม่เป็นภาษาอีกครั้งจนคนฟังชักหงุดหงิดต้องรีบเบรกไม่อยากตะเบงเสียงใส่ให้เจ็บคอ พอไม่ต้องตอบผมจะบอกให้เองตอนนี้เวลา 12:18 น. 57 วินาทีพวกคุณมาสาย ปล่อยให้พวกผมต้องยืนรอ ผมอยากรู้ ว่านี่มันใช่หน้าที่ของพวกผมเหรอครับ ความรับผิดชอบมีกันบ้างไหม หรือพวกคุณไม่ได้เอามันติดตัวมาหาผมด้วย อาทิตย์กวาดสายตามองน้องๆซึ่งนอนก้มหน้าไม่กระดิกเงียบกริบกันไปหมดหลังได้ยินคำด่าประชดร่ายยาวแต่อยากจะบอกว่าที่พูดไปมันแค่นำร่องเบาๆเพราะของจริงกำลังจะมาชุดใหญ่ ไม่เป็นไรนี่ถือเป็นครั้งแรกผมจะให้โอกาสพวกคุณใหม่อีกครั้ง คำตัดสินเหมือนรอดโทษประหารชีวิตทำเอาน้องที่หมอบอยู่หลายคนเผลอถอนหายใจโล่งอกหากยังปล่อยไม่เต็มปอดเสียงจากเฮดวากลับดังขัดจังหวะ แต่ ผมจะสุ่มเรียกให้เพื่อนของคุณออกมาตอบคำถาม และถ้าเพื่อนของคุณตอบไม่ได้พวกคุณต้องโดนทำโทษทั้งหมด แสงไฟของน้องเฟชชี่ดับวูบลงทันควันความรู้สึกคล้ายคนถูกตบหัวแล้วลูบหลังแล้วถีบซ้ำเข้าให้อีกรอบเอาแค่ช่วยกันตอบทั้งรุ่นยังทำให้พี่ว้ากหงุดหงิดไม่พอใจขนาดนี้แล้วนี่ยังต้องมาฝากความหวังไว้กับคนคนเดียวอีกมันจะไม่ยิ่งพากันตกนรกกันหมดเลยหรือไงที่สำคัญ คนถูกสุ่มเรียกต้องถือว่าซวยสุดๆเพราะจะต้องแบกภาระชีวิตของทุกคนในรุ่น ถ้าเกิดตอบคำถามจากพี่ว้ากไม่ได้ขึ้นมา นอกจากคนนั้นจะถูกลงโทษแล้ว คงได้รับการสาปแช่งถึงโคตรเหง้าบรรพบุรุษในหลุม ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องพวกนี้นายอาทิตย์รู้ดีอยู่แล้ว ถึงได้ตั้งกติกาเอาไว้ และเหยื่อที่เขาเลือกก็มีเพียงแค่คนเดียว รหัส 0062 ยืนขึ้น ก้าวออกมาข้างหน้า เจ้าของชื่อลุกขึ้น ก้าวออกมาตามคำสั่ง แม้เพื่อนๆอยากจะส่งสายตาให้กำลังใจ แต่ติดตรงที่ก้มหน้าหมอบกันอยู่ จึงไม่สามารถทำอะไรได้ ตรงข้ามกับมุมมองของเฮดวาร์กซึ่งสังเกตเป็นสีหน้าของไอเด็กอวดดีอย่างชัดเจน ว่ามันเคร่งเครียดกว่าปกติ <laughs> 10 ปีชำระแค้นก็ยังไม่สาย แต่นี่เพิ่งผ่านมาแค่1 วัน คนอย่างอาทิตย์ย่อมไม่มีทางลืมว่าเมื่อวานเขาถูกไอเด็กนรกมันปีนเกลียวหยามศักดิ์ศรีไปยังไงบ้าง อยากพาพวกเพื่อนไปนัดกันรุมกระทืบสั่งสอนในที่ลับตาคนเหมือนกัน แต่มันก็ดูไร้อารยธรรมเกินไป เขาเลยต้องเปลี่ยนมาเลือกสถานที่ใหม่ ให้มีพยานเห็นกันชัดๆ ไม่จำเป็นต้องมีการทำร้ายร่างกายใดๆ บอกแล้วครับ ว่าเรารับน้องกันอย่างผู้ดีมีการศึกษา ด้วยการใช้วิธีที่เลือดเย็นกว่า มันถึงสะใจสมราคาแค้นของเขา นายอาทิตย์ ภูมิใจกับแผนการเชือดน้องสุด perfect ของตัวเอง เขากวาดสายตามองก้องภพ รหัส 0062 ที่หยุดอยู่ยืนนิ่งเบื้องหน้าเพื่อรอฟังคำถาม ซึ่งเขาเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว จึงเอ่ยประโยคชี้ชะตาไปด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ที่ผมถามคุณไปเมื่อวานว่ารุ่นคุณมีกี่คน คุณจำได้ไหม จำได้ครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ รุ่นปี 56 มีนักศึกษาทั้งหมด 1,178 คน เฉพาะภาควิชาอุตสาหกรรมมีทั้งหมด 216 คนครับ เสียงตอบรัวเร็วฉะฉานทำเอาคนถามถึงกับอึ้ง นึกว่ามันจะไม่รู้ที่ไหนได้ ดันไปศึกษาล่วงหน้ามาแล้ว อันที่จริงเขาก็จำไม่ได้หรอกว่านักศึกษาปีหนึ่งทั้งหมดมีกี่คนของคณะวิศวะ แต่รายชื่อของนักศึกษาปีหนึ่งภาควิชาอุตสาหกรรม ที่เขาไปเช็คมามี 216 คนเป๊ะ แสดงว่าไอ้คนที่พูดมันไม่ได้มั่วนิ่มแน่ๆ โห เคี้ยวยากไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันไอ้น้อง สงสัยเขาคงประเมินฝีมือมันต่ำเกินไป แต่อย่าคิดว่าโดนแค่นี้แล้วเขาจะยอมแพ้ เพราะเขามีแผนสำรองไว้เรียบร้อยแล้ว ดี แต่นี่ไม่ใช่คำถามของผม ผมแค่อยากเตือนความจำคุณ คราวนี้ คุณลองมองไปรอบๆ แล้วช่วยนับดังๆ ให้ได้ยินหน่อย ว่าเพื่อนของคุณมากันกี่คน คนถูกสั่งหันไปตะโกนนับเพื่อนที่กำลังก้มหน้าหมอบเรียงกันเป็นแถว พี่ว้ากยืนรอฟังอย่างใจเย็น ทั้งที่มองแวบเดียวก็รู้แล้วว่ายังไงก็ไม่ครบ แต่ที่ต้องให้นับเลข เพราะมันจะยิ่งสร้างบรรยากาศกดดัน ให้ตรึงเครียดกันมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเสียงนับหยุดลงตรงคนสุดท้าย ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าใจหาย เพื่อนของผมมาทั้งหมด 162 คนครับ สรุปแล้วรุ่นของคุณน่ะขาดไปกี่คน 54 คนครับ คำนวณบวกลบอย่างรวดเร็วสมเป็นเด็กวิศวะ อาทิตย์พยักหน้าเข้าใจ แล้วเปลี่ยนไปเอ่ยเข้าประเด็นสำคัญที่เคยค้างไว้ ถ้าอย่างนั้นนี่คือคำถามที่ผมจะถามคุณ คุณจะต้องตอบให้ได้ เขามองสบตารุ่นน้องที่จ้องตอบกลับอย่างไม่หวาดหวั่นก่อนจะเหยียดยิ้มแล้วพูดประโยคลงดาบที่ทำเอาคนฟังทุกคนแทบหยุดหายใจ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนของคุณที่ไม่มาทั้ง54คนพวกเขาหายไปไหน เงียบ ไม่มีคำตอบ ใช่เพราะต่อให้อัจฉริยะล้ำเลิศเท่าไอน์สไตน์ก็ไม่มีทางรู้ได้ ว่าคนที่ไม่มาเข้าร่วมประชุมเชียร์ทั้งหมดไปอยู่ที่ไหน จริงๆภาควิชาอุตสาหกรรมของเขาไม่ได้บังคับให้น้องทุกคนต้องเข้าวากสักหน่อยแต่ถ้าคุณไม่เข้าความซวยก็จะมาตกอยู่ที่บรรดาเพื่อนๆของคุณแทน ซึ่งมันก็เหมือนกับการบังคับไกลๆนั่นแหละว่าต้องเข้าร่วมอยู่ดี ถ้าไม่อยากเห็นเพื่อนของคุณถูกทำโทษด้วยเหตุนี้จุดประสงค์ของเขาล้วนปูทางไปสู่การทำโทษทั้งสิ้นยกเว้นเขาจะเลือกเหยื่อมาเพื่อเร่งปฏิกิริยาให้มันสนุกมากขึ้นและเพื่อเป็นการฉีกหน้าของไอเด็กเปรตที่มันบังอาจมาเปรี้ยวใส่เขาเมื่อวานซึ่งตอนนี้มันปิดปากเงียบสนิทใบแดกไปที่เรียบร้อย <laughs> เป็นไงล่ะมึงเล่นกับใครไม่เล่นเสือกมาลองดีกับกูก่อน รู้จักเฮดวาร์กอย่างกูน้อยไปซะแล้วคราวนี้มึงก็เตรียมตัวโดนพวกเพื่อนมึงโห่ใส่เพราะเป็นต้นเหตุให้โดนทำโทษทั้งหมดได้เลยนายอาทิตย์แอบลอบยิ้มอย่างคนกุมชัยชนะหากไม่สาแก่ใจมากพอเขาจึงหันไปหาบรรดาน้องๆที่นอนหมอบอยู่พลางพูดด้วยน้ำเสียงสั่งประจาน พวกคุณเงยหน้าขึ้นมา มองดูเพื่อนของคุณที่ไม่มีคำตอบให้ผมเพราะฉะนั้นผมจะลงโทษพวกคุณด้วยการ อาทิตย์พูดยังไม่ทันจบก้องภพก็พูดขึ้นว่า พวกเขาไม่ได้หายไปไหนครับ อาทิตย์ต้องรีบหันกลับไปมองที่มาของเสียงก่อนถามย้ำชัดๆให้แน่ใจว่าไหนคุณพูดอีกทีสิ พวกเพื่อนผมทั้ง54คนไม่ได้หายไปไหนครับ คุณแหกตาดู ว่าเพื่อนของคุณครบไหมแล้วเสือกบอกว่าไม่หายไปได้ยังไงวะ คนโมโหตะคอกใส่พลางชี้นิ้วไปยังรุ่นน้องที่นอนกันอยู่บนสนาม พวกเขาไม่ได้หายไปไหนจริงๆครับเพราะพวกเขาอยู่ในใจของพวกผม ถึงตัวจะไม่อยู่แต่พวกเขาส่งใจมาให้แทนครับ พวกเพื่อนคุณมีน้ำใจกันดีนะถ้าอย่างนั้นน่ะไอ้ใจที่ส่งมาให้อ่ะคงมากพอที่พวกคุณทุกคนน่ะจะวิ่งรอบสนาม54รอบเท่ากับจำนวนคนที่ขาดไปใช่ไหม ไม่ใช่ครับพวกเพื่อนส่งใจมาที่ผมคนเดียวครับ แล้วพวกเขาจะส่งใจมาที่คุณคนเดียวทำไมไม่ทราบ เพราะจะได้เอาไว้ใช้แทนหัวใจของผมที่มอบให้พี่ไปหมดแล้วไงครับ ใบแดกกันทั้งสนาม บรรยากาศมาคุเปลี่ยนเป็นกลิ่นอายสีชมพูม่วง เมื่อพี่เฮดวากโดนน้องปีหนึ่งจีบกันซึ่งหน้า แถมประโยคโคตรจะเสี่ยว แต่ตอนนี้นายอาทิตย์ไม่ได้กำลังคลื่นไส้ แต่กำลังโมโหจนเลือดขึ้นหน้า ตวาดเรียกชื่ออีกฝ่ายลั่น ก้องภพ ครับผม ไปวิ่งรอบสนาม 54 รอบ ปฏิบัติ ครับ คนถูกสั่งรับคำอย่างง่ายดาย ก่อนเริ่มออกวิ่งไปตามสนามฟุตบอลไซส์ใหญ่ ด้วยอุณหภูมิแดดร้อนเปรี้ยงๆท่ามกลางสายตาเห็นใจของเฟรชชี่คนอื่นๆ ที่เผลอมองตามเพื่อนตัวเองซึ่งกล้าปกป้องพวกพ้อง ไม่ต้องหันไปมอง พวกคุณทุกคนก็ต้องถูกลงโทษ ลุกนั่ง 54 ครั้ง ตะโกนดังๆด้วย ถ้าไม่พร้อมกันให้เริ่มต้นใหม่จนกว่าจะพร้อม ปฏิบัติ นายอาทิตย์ตะคอกคำสั่งใส่ แล้วเดินหันหลังกลับไปประจำตำแหน่ง โดยไม่สนสายตาน้องๆ ที่มองเขาอย่างคาดแค้น ตรงข้ามกับประกายตา แสดงความชื่นชมต่อตัวของก้องภพ ซึ่งเปล่งรัศมีออกมาผิดแผนของเขา ที่อยากจะประณามไอ้เด็กอวดดีให้จมดิน แต่กลายเป็นว่า ตอนนี้ตัวเขากลับเป็นฝ่ายถูกน้องปีหนึ่งเกลียดแทนซะงั้น เอาคืนไม่ได้แถมโดนเล่นงานกลับด้วย กูเจ็บใจโว้ย อย่าให้ถึงทีกูบ้างละกัน แม่งฝากไว้ก่อนเถอะไอ้ก้องภพ ประเดิมศึกชิงเกียร์ครั้งที่หนึ่ง พี่ว้ากพ่ายแพ้ปีหนึ่งไป0-1